ต่อไปนะคะเรามาดูสภาพต้านทาน ของโลหะกันนะคะ สภาพต้านทานเนี่ยเป็นคุณสมบัติเฉพาะของสารหนึ่งๆนะคะ ซึ่งสภาพต้านทานเนี่ยหมายถึงความต้านทานของสารชนิดนั้นๆ ที่มีความยาว 1 เมตร และมีพื้นที่ตัดขวาง 1 ตารางเมตร สภาพต้านทานจะมีหน่วยเป็นโอห์มเมตร สัญลักษณ์ที่ใช้สภาพต้านทานนะคะ เราก็เขียนเป็นตัวแปรนี้นะคะ ก็คือโล ยกตัวอย่างเช่น เงินมีสภาพต้านทาน 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 8 โอห์มเมตร ก็มีความหมายว่าถ้าเรานำเงินซึ่งมีพื้นที่ตัดขวาง 1 ตารางเมตร และมีความยาว 1 เมตรเนี่ยเขาจะมีความต้านทานทั้งหมด 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 8 โอห์มนั่นเอง จะเห็นว่าเงินเนี่ยจะมีค่าความต้านทานต่ำมาก การคำนวณหาสภาพความต้านทานนะคะ เรามีสูตร ว่า R เท่ากับ rho L ส่วน A โดยที่ R ก็คือความต้านทานนะคะ มีหน่วยเป็นโอห์ม ส่วน rho นะคะก็คือเป็นสภาพต้านทานมีหน่วยเป็นโอห์มเมตร L เป็นความยาวของลวดตัวนำ ส่วน A ก็คือพื้นที่ตัดขวางมีหน่วยเป็นตารางเมตร สูตรอื่นๆที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องนี้ก็คือสูตรของ ความหนาแน่นนะคะ ก็มีสูตรว่าความหนาแน่น D เท่ากับ M ส่วนด้วย V และ M ก็คือมวลนะคะ V ก็คือปริมาตร ส่วน D ก็คือความหนาแน่น ส่วนการหาปริมาตรก็คือใช้พื้นที่หน้าตัดขวาง A คูณกับความยาวของเส้นลวดนั่นเอง และพื้นที่ของวงกลมก็มีสูตรว่า พาย r กำลังสองนะคะ ถ้าเรา ได้ ในส่วนของ เส้นผ่าศูนย์กลางก็จะใช้สูตรว่าพื้นที่ของวงกลมใช้พาย d กำลังสองส่วน 4 นั่นเอง